ว้าว โอ้ สมตมาน โอ้วันนี้ก็เราอยู่กับเพื่อนๆของเรา สัตว์ป่านะครับ นี่ zebra ม้าลาย อันนี้คือม้าลายนะครับ ใครรู้จักม้าลายไหม zebra นี่ม้าลายสีสวยวิ่งไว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  นี่ โอเค ม้าลาย dinosaur ไดโนเสารัส ไดโนเสาร์คอยาวนะครับตัวนี้ และนี่คือ buffalo buffalo สีแดง เป็นควายสีแดง และนี่คือ mammoth โอ้โหเจ้าช้าง mammoth สีฟ้าทั้งตัวเลยนะ โอ้โดนช้าง นี่ มี buffalo สีแดง มีช้าง mammoth เดินช้านิดนึงนะ แล้วก็ a dog เจ้าหมาน้อย ว้าวว้าวว้าวหมาน้อยไล่กัดตูดไปเลย <laughs> เจ้าหมาไล่กัดเลยวู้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  วู้วู้ วู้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  ไล่ช้างไปแล้ว โอ้โห horse ม้า เอาวิ่งตามเจ้าหมาไปเลยเจ้าเอ้ยยอ เจ้าม้าวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย โอ้ยดมตูดช้างล้มเลย นี่เจ้าหมากลับมานี่แล้วคน โอเค นี่คือเจ้า buffalo สีเขียว มีใครเคยเห็นไหม buffalo ไปเลยไปชนเจ้าช้างเลย โอ้ โอเคทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe นะครับ